ชื่อโชว์ของเรานั่นก็คือ ศิลปะการต่อตัวค่ะ
ครับก็ต่อไปครับก็จะเป็นการแสดงศิลปะการต่อตัว ถ้าท่านใดจะมอบอั่งเปานะครับให้กับพญาสิงโตใส่ปากไปเลยนะ อธิษฐานนะครับนำสิ่งไม่ดีฝากไปกับสิงโต นี่นะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับผู้บริหาร ผู้บริหารนะครับสยามสแควร์วันของเรานะฮะที่ มอบสิ่งดีๆนะครับให้กับลูกค้านะ ลูกค้านี่ก็คือพระเจ้าของเรา <laughs> วันนี้ก็มอบเงินนะครับกำไรให้กับลูกค้าครับโดยการนำคณะสิงโตมังกรทองครับมาโชว์นี่นะครับเป็นศิลปะการต่อตัว การต่อตัวสองชั้นนะ หรือภาษาสิงโตเขาเรียกว่าการต่อตัวสองผิว วันนี้เป็นสิงโตแดงทั้งคู่เลยนะ ครับวันนี้ก็เป็นสิงโตแดงนะ สิงโตแดงนี่ก็เปรียบเสมือน ตัวแทนของเทพเจ้ากวนอูนะฮะ เป็นตัวแทนของเทพเจ้ากวนอู วันนี้มาด้วยกันสองตัวหรือว่าสองตนนะ เป็นแฝดพี่แฝดน้องนะ อันนี้ก็เป็นการแสดงต่อตัวสามชั้นหรือว่าสามคนเชิดหัว ไปแล้วครับอย่าย่อลูกอย่าย่ออ่า นี่ การต่อตัวสามคน อันนี้เป็นชุดศิลปะการต่อตัว นะครับของทีมงานการแสดงครับสิบเอกเท้ามหาพรหม นะ เดี๋ยวขอประกาศให้ทราบนะ วันที่หกพฤษภาคม นะทีมงานของเราครับจะเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศจีนนะ สิงโตเสาดอกเหมย ก็ไปแข่งขันที่ประเทศจีนนะครับในวันที่หก พฤษภาคม เพราะว่าทีมงานเรานี่โกอินเตอร์ตลอดนะ ครับก็ต่อตัวครับมา เหยียบศีรษะเลยครับตอนนี้ เหยียบศีรษะ ทั้งหมดเลยทั้งสี่คน เอาละครับเหยียบไปเหยียบปรบมือดังๆครับ เอาเดินอีกครับไม่ธรรมดา นี่แหละครับ เหยียบศีรษะหมดเลยนะฮะ ครับก็ผ่านไปครับชุดนี้นะฮะ เป็นการต่อตัวสี่ชั้น นะครับเหยียบศีรษะหมด จับตาดูกันไปต่อนะฮะเรายังมีนักแสดงนี่นะครับมีความสามารถ นะครับเล็กสุดก็สองขวบนะสองขวบเศษ มาดูชุดต่อไปเลยนะว่า ทีมงานการแสดงนี่ จะทำการแสดงชุดแบบไหน อ่าชุดนี้นะครับเขาเรียกว่าชุดประตูจีนสวรรค์นะเปิดกระเป๋ารับเงินรับทองกันนะ แต่อย่าเปิดรอมิจฉาชีพนะ นะระวังด้วยนะมิจฉาชีพนะครับจะ เข้ามารวมกลุ่มกับพวกท่านนะนี่เปิดกระเป๋ารับเงินรับทอง สี่ชั้นประตูจีน มีเด็กห้อยข้างครับสองคน นี่แหละครับค้ำแล้วครับปรบมือดังๆครับ ทิ้งเด็ก นี่ ค่อยๆนั่งลงมาครับประตูจีนสวรรค์ ก็ผ่านไปแล้วครับชุดเมื่อกี้นี้ประตูจีนสวรรค์นะ เดี๋ยวมาดูว่า จะทำการแสดงชุดแบบไหน เมื่อกี้ต่อตัวแค่สี่คน ตอนนี้ครับเพิ่มไปอีกหนึ่งคนนะเป็นห้าคนปรบมือมัดจำไว้ก่อน ปรบมือมัดจำกันไว้ก่อนเอ้า ห้าคนแล้วครับตอนนี้ คนที่สองครับยืนไปแล้วนะ คนที่สามครับ ยืนอ่า คนที่สี่ครับ อายุแปดขวบนะ และน้องกีตาร์ครับสี่อ่าสองขวบเท่านั้นเองนะ ปรบมือเป็นกำลังใจ เอ้ากลางมือหมดอย่าเพิ่งนั่งอ่า อ่านั่งมาครับ <laughs> นี่แหละครับ ห้าคนนะ ค่อยๆนั่งครับนี่คนที่สามนี่เด็กผู้หญิงนะครับอายุสิบสองปี ครับก็การแสดงต่อตัว นะครับผ่านไป ตอนนี้ก็มาชมครับกระบอกไม้ไผ่นะ เป็นการต่อตัวบนกระบอกไม้ไผ่
เดี๋ยวกันคนตรงนี้นะครับกัน
ครับก็ มาถึงช่วง ทำการแสดงบนกระบอกไม้ไผ่นะที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ ครับก็การแสดงแบบนี้นะครับก็เรียกว่านานปีมีครั้งนะนานปีมีครั้งนะครับที่ จะได้มาทำการแสดงกันในเทศกาลตรุษจีน ครับมีอะไรจะถามผมครับท่านพิธีกร
ค่ะสำหรับคำถามนะหลาย ๆ คนบอกว่าอยากจะถามหัวหน้าคณะมาก ๆ ว่า ในส่วนของความหมายค่ะ ความหมายอย่างที่แสดงเมื่อสักครู่นี้สำหรับศิลปะการต่อตัว แต่ละชุดนี่มีความหมายรวมแล้วคือยังไงคะ ความ หมายรวมของแต่ละชุดเลย
อ๋อจริงๆแล้วนะครับความหมายนะครับของการแสดงสิงโตนี้ก็ แล้วแต่นะครับบุคคลนะครับที่จะสื่อความหมายออกมา อย่างการแสดงสิงโตในเทศกาลตรุษจีนนี้ก็คือว่าในการเชิดสิงโตหรือว่าการแสดงสิงโต นะครับในเทศกาลตรุษจีนนี่ เขาเรียกว่าสิงโตนั้นนะครับเชิดแล้วจะสามารถขจัดปัดเป่านะครับสิ่งชั่วร้ายได้นะไม่ว่าจะเป็นพลังที่แอบแฝงอยู่นะครับในบ้านของท่านที่ท่านสามารถมองตาเปล่าไม่เห็นนะครับการเชิดสิงโตก็คือการขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆแล้วก็ พร้อมด้วยความเป็นสิริมงคลกลับคืนมาสู่บ้านของท่าน
อ๋อค่ะนะแล้วก็ ในค่ำคืนนี้เนี่ยมีโชว์ที่เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะชมมากๆเลย ต่อไปค่ะนะคะเอ่อจะเป็นโชว์ในส่วนของการต่อตัว ตรงนี้บนไม้ไผ่มีความหมายอย่างไรบ้างคะ
คือว่าสิงโตบนกระบอกไม้ไผ่ นะครับอันนี้ความหมายนะความหมายนั้นก็คือว่า สิงโตนะครับถ้าเป็นการเชิดสิงโตบนไม้ไผ่ก็เป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ของพญาสิงโต นะครับเพราะว่าสิงโตนี่เขาเหาะเหินเดินอากาศได้ นะครับในอ่าเป็นสัตว์ในเทพนิยายนะครับสามารถเหาะเหินเดินอากาศนะครับพญาสิงโตนี่ก็ เขาเรียกว่าห่อเหินลงมาจากสวรรค์นะห่อห่อเหินลงมาจากสวรรค์ นะครับก็เลยแสดงอภินิหารให้ท่านชม นะเพราะว่าเป็นตำนานนะครับสิงโตพวกนี้เขาเป็นตำนานเล่าขานกันมานานปีเหลือเกินนะ
ค่ะแล้วสำหรับในส่วนของโชว์เนี่ย วันนี้มีในส่วนของมังกรแล้วก็มีสิงโตแล้วนี้มีชุดมังกรนี่เป็นชุดปิดท้ายหรือเปล่าคะ
ครับก็มีครับมีมังกรทองพันเสา นะครับตามหาลูกแก้ววิเศษ
แล้วสำหรับมังกรนี่มีความหมายอย่างไรคะ
อ่ามังกรนี่นะครับก็ ความหมายของเขานั้นมากเหลือเกินนะครับสุดที่ผมจะบรรยายหมดนะแต่จริงแล้วมังกรทองนี่ เป็นสัตว์ในเทพนิยายนะเกิดตั้งแต่สมัยท่านอุ้งติงฮ่องเต้นะที่ประเทศจีน นะ ทางรูติงฮ่องเต้นี่ก็ รวบรวมนะครับสัญลักษณ์ ของสัตว์ต่างๆถึงเจ็ดชนิดด้วยกัน นะครับมารวมอยู่ในตัวเดียวกันนะเรียกว่าเล้งนะครับหรือว่ามังกรทองนะ
แล้วอย่างนี้นี่ การแสดงของเรานี่ใกล้หรือยังคะ สำหรับชุดนี้
ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วหนึ่งคนนะเดี๋ยวมาดูความหวาดเสียวนะความหวาดเสียวของการแสดงไม้นี้นะแล้วก็ขอเรียนให้ทราบครับหนูหนูน้อง นะครับที่นั่งรับชมอยู่ในขณะนี้นะ ห้ามนำไปลอกเลียนแบบ เพราะว่าเยาวชนที่ขึ้นไปแสดงนี่ต้องฝึกฝนตั้งแต่อายุหกเดือน
ค่ะ
นะครับถึงจะทำการแสดงได้
ค่ะ แล้วก็เอ่อเด็กๆที่ขึ้นไปแสดงนะคะ ก็มีการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เอ่อผู้ปกครองนะคะ บอกบุตรของคุณ บอกลูกบอกหลานของคุณนะคะว่าเอ่อให้เข้าใจนะคะว่าการแสดงที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ ก็ให้
ก็เอ่อเด็กๆทุกคนได้ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะ
ครับ
อย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะคะ
ใช่ครับต้องฝึกฝนนะฮะอย่างน้องกีตาร์เนี่ยอายุสองขวบเศษๆฝึกตั้งแต่หกเดือนนะครับถึงจะทำการแสดงได้นะฮะ
หกเดือนเลยเหรอคะ
ครับผมคือว่า พอตั้งไข่นะพูดตามภาษาชาวบ้านนะฮะ
ฝึกยังไงคะหกเดือน
ก็ อันดับแรกก็จับนั่งบ่าก่อนนะ
อ๋อ
จับนั่งบ่าแล้วก็ยกขึ้นยกลงให้เขาสนุกสนานหัวเราะเล่นอะไรต่างๆให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเขาจะเกิดความสนุก แล้วก็จะไม่กลัวที่สูงนะ
อันนี้เรียกว่าเป็นการซึมซับตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลย
ครับต้องปลูกฝังครับปลูกฝังตั้งแต่ เยาวชนเล็กๆเลยนะ
อ๋อ อันนี้น้องเพิ่งสองขวบ
สองขวบเศษๆนะ
น้องน่ารักมากนะคะ
ครับผม
เก่งด้วยนะคะ ไม่กลัวนะคะ
เดี๋ยวก็จะขึ้นไปด้านบนนะ ขึ้นไปด้านบนนี่ขึ้นตอนนี้ขึ้นไปสองคนแล้วนะ เดี๋ยวน้องเป็นคนที่สามครับ แล้วดูว่าน้องเขาจะขึ้นไปนี่
เดี๋ยวนะคะ น้องจะปีนขึ้นไปเหรอคะ
อ่าคือว่าตอนนี้เขายังไม่แข็งยังไม่แข็งแรงพอสมควร
อ๋อ
ตอนนี้เขาต้องใช้เชือกอ่าใช้เชือกดึงขึ้นไปก่อนนะ
ค่ะ หนูนี่ใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยก็บอก บอกว่าน้องปีนขึ้นไป น้องสองขวบนะคะน้องปีนขึ้นไป
ยังไม่ได้ปีนนะครับเพราะว่าเขายังไม่แข็งแรงพอที่จะปีนด้วยตัวเองนะเราต้องฝึกฝนเขาไปเรื่อยๆอ้าวแล้วครับนี่ไอ้เจิงขึ้นไปแล้วครับปรบมือเป็นกำลังใจ
ตกใจเลย ค่ะ ตบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ ดูแล้วเหมือนอะไรสักอย่างนะคะ
ครับ อันนี้ฝึกตั้งแต่นะหกเดือน นะครับประมาณขวบขวบเศษเศษขวบกว่าๆนี่ก็จะเริ่มจะเริ่มเก่งแล้ว นะครับตอนนี้เขาก็ สองขวบแล้วนะตอนนี้
อันนี้คือเราเริ่มโชว์แล้วใช่ไหมคะ
ครับก็เริ่มที่ จะรู้เรื่องนะแล้วก็แก่งเริ่มแข็งแรงและแก่งขึ้นนะเพราะเด็กที่ต้องออกกำลังกายทุกวันนะการแสดงแบบนี้นะครับพละกำลังนี่สำคัญ นะแต่พละกำลังนี่สำคัญที่สุด ถ้าไม่มีแรงนะครับแสดงไม่ได้นะแสดงไม่ได้เพราะว่าต้องใช้พลังมาก
และหลังจากที่น้องขึ้นไปแล้ว
ถ้าไป
มี อะไรจะขึ้นอีกไหมคะ
ถ้าไฟปรับขึ้นไปอันอาจจะได้
ก็เดี๋ยว ติดตามชมนะครับว่าเขาจะขึ้นไปทำอะไรกันนะเขาขึ้นไปสามคน
ลืมบอกไปว่า
นะกระบอกก็เล็กนิดเดียวที่นั่งก็ไม่ค่อยจะมีอ่า